วางที่เดิม
ไอ้เพื่อนซอมบี้มาแล้วโอ้โหอะไรตั้งแต่ตั้งแต่ตอนซอมบี้มาเลยนะเนี่ยไอ้เพื่อนยิง
เพิ่มเติมเดี๋ยวบอก สายด่วน ไวเลย
รับทราบครับ
มีป่ะ ไม่มี
อืมโดนไหม
โอ้ได้ยินใช่ไหม
โดนไหมไม่โดน ไม่โดน
ทำไงอ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
ยอ
แล้วที่หัวหมู
อู้โอ โย
หัวเราะใครอ่ะ
โย
อุ้ยแล้วมีเด็กร้องไห้อยู่ตรงกลาง
อย่าเข้ามาไม่งั้นฉันมี
เอ้ย ทำตามไม่หยุดเลย
ฉันมีลูกซอง ลูกซอง แม
ใจเย็น่ๆเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งขโมยหัวหมู
โอเค
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเขามอง
อืมไปซะ แน่ยิงเข้าเลยยิงเข้าหัวนี่แน่ โอ้อีกไม่นะทำการยิงซ้ำทำงานยิงซ้ำอืม แต่ยิงเร็วแบบเนียนมากไม่นะ
โอเค
อันนี้ด้วย
เรากลับเลย
ไม่นะเอ้ย
เราก็ไปทางนี้ว่ะ
อ๋อพอแล้วพอแล้วเฮ้ยจะยิงไปถึงไหน
เรา เราไปขวา เรามุดดิน
ถ้ามันอยู่ใน
อ๋อช่างมันให้มันฆ่าเราให้ตายเลย
ไอ้คอมแมนอ่ะนี่
คืออยากรัดเนี่ยแต่คือรัดไม่ได้
ให้
อืมต้องไปทางนู้นว่ะ
เราก็ไปที่บ้าน
เพื่อจัดการซอมบี้โอ้ขอบคุณครับ
ไหนไหนอีกอันหนึ่งอ่ะ ช่วยดูด้วย ช่วยดูด้วย เสียงหัวเราะยังอยู่อยู่เลยอ่ะ ไหนวะอ๋อ โอเค
ถ้างั้นเราไม่ไม่เราไม่ต้องไปขโมยแล้วปะล่ะ
เอาไงอ่ะ
เราเราอย่าเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเรา หรือเราจะเสี่ยง
ลองดูผมอยากรู้จะเป็นยังไง
รู้ว่า
ไอ้เชฟ
แต่คุณต้องขออะไรขอลอง
โอเค แล้วเก็บตังค์เนี่ยสิ เก็บตังค์ก่อนนะเห็นไหม ยืนแล้ว ผมมาเก็บตังค์ครับ โอ้ย
นี่ฉันมียาอมตะนี่นะ
หัวเราะไม่หยุดเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปดูดิขโมยหัวหมูได้เปล่า ผมจะลอง หยิบแล้วนะหนึ่งสองสามแล้ววิ่งเลยนะ
อ่ะดูดเข้ามาตู
หนึ่ง สอง ไป ไป
กระบองเพชรช่วยช่วยดูแลเด็กไม่ใช่ช่วยดูแลซอมบี้เจ้านี่หน่อยให้ให้เพื่อนมันเป็น
เนี่ย
เป็นมีไข้มากเลยเออจะไม่ได้มีไข้มากมี
ผมได้หัวหมูมาอันนึง ไป
มีค่าหลังต่างหาก
น้องหัวหมู
เฮ้ย
และนี่หัวหมู
เฮ้ยมันมันจะตามกลับมาเอาหัวหมูคืนเปล่า
โอเค
เฮ้ยไอ้ม่อนนี่เว้ย
เฮียกินไหมเดี๋ยวผมย่างให้
โอเค ตอนนี้แหละ
ไก่มันกระจายอยู่เนี่ยพี่ยังไม่ได้เก็บอ่ะ
นี่ นี่แน่เอาเว้ยทำไมมันไม่เข้า เข้าสิโอเคเข้าแล้ว
ใหญ่จัง ที่นี่เราต้องส่ง
มาแล้วอู้ อาจุบกลอยหลัง ฮายู
เจ้าของบ้านหลังนี้ได้ยกเลิกบริการส่งน้ำของพวกเขาเก็บเงินอ๋อเรามาแค่เก็บเงินครับไม่ต้องส่งนะ
แน่นอนก่อน อู้
ทำไมเขาถึงยกเลิกอ่ะหูรถจอดหลายคัน
นอนก่อนนอนก่อน
บ้านหลังใหญ่มาก
เหนื่อยละ จอนนวดให้หน่อยดิ
อุ้ยเอ้า
อู้
ฟื้น เกิดอะไรขึ้นเหมือนมีใครเอาอะไรมา
โต อู
โอ้เสื้อผ้าเต็มเลย
้
กลับเลยไหม
อืม
จอนทูเบล ทำ
อืม
ทำไม
เปิดไม่ได้
อุ๊ย ปล่อยข่าวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันมีคนว่ะ
ฮะ ไปหยอดตังค์ก่อน
อืมโอเค ฉันฉันได้มาแล้วเอ๊ะ
อย่าจอด
นี่นะ
มีตังค์ก็ไม่หยอดเอง
ก็ ทำงานอยู่
เออที่สบายใจ
รอแป๊บนึง
ได้สี่พันกว่าแล้วนะเอม จะห้าพันแล้วมั้ง เร็วมากเลยอ่ะ
โย โอ้ฉันจะจะจะรับมือไหว รับมือไหวเหรอ
อันเนี้ยต้องทำส่งครูไหมเนี่ย
โต ไหน ทำ
แล้วมันไม่ทำ
ก็ ก็ลืมนี่นะ
ทำเลย
แต่แต่งงอะสิ
งงอะไรก็แค่เขียนเอง